ท่านเนาะได้ค่ะ
ครับผม 1 2 3แพ็คเลยครับ
แอคเลย ขอขอบพระคุณนะคะ
และนี่คือ
ใช่แล้วค่ะ
คุณพรรัตน์นะครับจากทาง AIS นะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ Assistant Vice President Brand Communication Department จากบริษัท Max Jean จำกัดนะครับคุณพลศักดิ์สุนทรตรึกครับผมกราบเรียนเชิญบนเวทีนะครับ เรียนเชิญครับ ขออนุญาตขอพื้นที่ให้กับคุณพลศักดิ์นิดหนึ่งนะครับ
นี่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ของเราให้เกิดขึ้นมาได้ค่ะ เต็มอิ่มให้ทุกคนได้มีความสุขนะคะ ยิ้มค่ะยิ้ม
โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณพลศักดิ์ครับผมแล้วต่อไปครับขอเรียนเชิญ
ต่อไป ค่ะ
Sales and Marketing Director บริษัทชายหาดจำกัดมหาชนนะครับคุณธนารัตน์อุ่นเรือนครับผมจากผลิตภัณฑ์ตราเกษตรครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครับ
ชิดกันเข้าไปค่ะ
ขยับมาใกล้กันนิดนึงนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณธนารักษ์อุ่นเรือนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผม ลำดับต่อไปนะครับต้องขอเรียนเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม 9นะครับคุณศศิเพนจันศรีครับขอเรียนเชิญบนเวทีนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ให้เราได้มีสถานที่จัดงาน
ใช่แล้ว
แน่นกันขนาดนี้
ยิ่งใหญ่มากกับห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปกันต่อไปยิ้มกันเอาไว้ก่อนนะคะ
มากนะครับ ยิ้มครับยิ้มสู้ครับ พลังแฟนคลับขนาดนี้ยิ้มกลับไปยิ้มกลับไปหมดนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับผมและท่านสุดท้ายนะครับต้องขอเรียนเชิญ Marketing Manager บริษัท Hot Pot Public Company จำกัดนะครับคุณศรีวรภาบุรารักษ์ครับผมเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูป
ยิ้มครับผม1 2 3
ยิ้มยิ้ม
เอาล่ะเอาล่ะขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสปอนเซอร์ใจดีของเราแล้วก็กลุ่มผู้บริหารจากทาง Exact and Scenario ด้วยนะครับ
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าผู้บริหารด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังมีความพิเศษใช่ไหมคะพะโตะ
ยังมีครับเป็นแขกพิเศษนะครับต้องให้กลุ่ม
ค่ะ
The Star เหล่าศิลปินทุกท่านอยู่บนเวทีกันต่อนะครับ
ยังอยู่นะคะน้องๆศิลปินยังอยู่ใช่
น้องๆยังอยู่นะครับขอขอบคุณผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
แต่ตอนนี้เรามีแขกคนพิเศษ
ครับผม
จาก AIS นะคะที่จะขึ้นมาถ่ายรูปนะคะกับน้องๆแล้วก็เหล่าบรรดาพิธีกรและนักแสดงของเราด้วย
นะครับกลับเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับผมยังคงอยู่นะครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะกับแขกพิเศษคนสำคัญจากทาง
ค่ะ
AIS นะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ
มาแล้วนะคะ
เชิญครับ
เข้ามาตรงกลางเลย
ขอทางนิดหนึ่งนะครับ
ข้างหลังขยับมาข้างหน้ากันหน่อย
ข้างหลังมองเห็นหรือเปล่ามาข้างหน้าเลยมา หาช่องทางกันเราเองนะครับตอนนี้
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะ
ถูกต้อง
เสียบกันมานะคะก้มบ้าง
จงเลือกที่ที่เป็นชีวิตของคุณนะครับ
ยิ้มยิ้มเอาไว้นะคะ มองกล้องกลางนะคะ
3 ปี
เลข3ใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะแขกคนพิเศษจาก AIS ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆ
เอาละค่ะเราเดินทางมาค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะ
เรียนเชิญด้านล่างนะครับผม นี่คือ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะคะกับงานฉลองครบรอบ3
ครับ ครับ
ปี ACTS Channel และก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 อย่างมั่นคงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยกิจกรรมของเราถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ขอขอบคุณนะคะ
พี่นุ่นครับพี่นุ่นครับรู้สึกว่าเราจะได้ผู้โชคดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
อะไรคะ อ๋อมีมาอีกใช่ไหมคะมา
เราต้องเรียนเชิญในโอกาสนี้เลยนะครับผม
มาค่ะ
เชิญเลยนะครับนี่คือเหล่าแขกคนสำคัญนะครับจากทาง AIS นะครับ
อ๋อ ยังมีแขกคนสำคัญอยู่
ถูกต้อง
ค่ะ
เอาละครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันถ่ายรูปกันอีกสักภาพ